สวัสดีค่ะ คลิปนี้แพรวจะพาทำขนมต้มสี่สี สีม่วงอัญชัน สีเหลือง ฟักทอง สีเขียวใบเตย และก็สีขาวธรรมชาติค่ะ สูตรไส้อร่อยมาก หวานฉ่ำกำลังดี ทำออกมาและสีสวยน่าซื้อน่าทานแบบนี้เลยนะคะ แป้งเหนียวนุ่มข้ามวันค่ะ สูตรนี้เด็ดมากๆ รับรองอร่อยแน่นอนค่ะ ทำกินทำขายได้เลยค่ะ ส่วนผสมเคล็ดลับวิธีการทำมีอะไรบ้าง เดี๋ยวเราไปดูกันเลยค่ะ ก่อนอื่นเราจะมาเตรียมในส่วนของมะพร้าวขูดก่อนนะคะ เลือกมะพร้าวทึนทึกแบบไม่แก่มาก สังเกตยังไงว่าไม่แก่มาก กะลายังมีสีขาวครีม หรือปนแซมน้ำตาลอ่อนๆนิดๆแบบนี้นะคะ ตรงก้นก็จะมีน้ำตาลอ่อนๆแบบนี้ เนื้อจะอ่อนเวลานำไปทำไส้ขนมจะอร่อย ไม่แข็งไม่สากนะคะ ใช้ที่ขูดมือ ขูดเป็นเส้นเล็กๆฝอยๆ ไม่ต้องใหญ่มากค่ะ พอขูดเสร็จก็จะได้แบบนี้เลยนะคะ ให้เราเลือกส่วนที่เป็นเส้นขาวๆฝอยๆสวยๆไว้คลุกขนมนะคะ แล้วส่วนที่เหลือก็จะนำไปผัดเป็นตัวไส้ค่ะ ตั้งกระทะเปิดเตาใส่น้ำเปล่าลงไปค่ะ ตามด้วยเกลือ แล้วก็น้ำตาลมะพร้าวสีเข้มค่ะ ความหวานปรับลดได้ตามชอบเลยนะคะ ใครชอบหวานมากหวานน้อยใส่ไปตามชอบได้เลยค่ะ คนให้เกลือให้น้ำตาลละลายเข้ากันดีก่อนค่ะ พอเราคนจนเกลือจนน้ำตาลละลายเข้ากันดีแล้วนะคะ ให้เราใส่มะพร้าวขูดลงไปเลยค่ะ คนให้เข้ากันดีค่ะ ตอนแรกให้เราผัดด้วยไฟกลางก่อนได้ พอน้ำเริ่มงวดลง ไส้ขนมเริ่มแห้ง ค่อยเบาไฟลงเหลือไฟอ่อนได้นะคะ พอเราผัดไส้ต่อมาด้วยไฟอ่อน จนเหนียวแห้งได้ที่ดีแบบนี้แล้วนะคะ แสดงว่าใช้ได้ค่ะ ปิดเตา ยกลงนำไปเทใส่ถาด ผึ่งไว้ให้เย็นตัวสักหน่อยก่อน เดี๋ยวเราค่อยไปปั้นเป็นก้อนเตรียมไว้กันนะคะ พอไส้ขนมของเราเริ่มเย็นตัวลงแล้ว แต่ก็อาจจะยังอุ่นๆสักหน่อยนึง ก็ไม่เป็นไรค่ะ หยิบไส้ขึ้นมาค่ะ ปั้นเป็นก้อนกลมๆ เล็กใหญ่มากน้อย แล้วแต่ตามชอบเลยค่ะ วางใส่ถาดพักไว้ค่ะ ปั้นไส้เตรียมไว้เสร็จเรียบร้อยก็จะได้ประมาณนี้เลยนะคะ พักไว้ก่อนค่ะ เตรียมชามผสมใส่แป้งข้าวเหนียวลงไปค่ะ ตามด้วยเกลือป่นนิดหน่อย น้ำตาลทรายจะได้ไม่จืดเกินค่ะ คนทุกอย่างให้เข้ากันดีค่ะ พอเข้ากันดีแล้วให้ทยอยใส่น้ำใบเตยเข้มข้นลงไปค่ะ ทยอยใส่ทยอยนวด จนแป้งเนียนเข้ากันดีปั้นได้เลยนะคะ พอเรานวด จนแป้งของเรา เนียนได้ที่ดีแบบนี้แล้วก็จะได้สีเขียวสวยจากน้ำใบเตย กลิ่นหอมสุดๆเลยนะคะ พักไว้ก่อนค่ะ แป้งสีเหลืองฟักทองค่ะ เตรียมชามผสมใส่แป้งข้าวเหนียวลงไปค่ะ ตามด้วยน้ำตาลทราย เกลือป่น คนให้เข้ากันดีค่ะ แล้วก็ตามด้วยเนื้อฟักทองต้มหรือนึ่ง แล้วก็บดให้ละเอียดค่ะ นวดให้เข้ากันดีเลยนะคะ วันนี้แพรใช้การต้มก็จะมีน้ำฟักทอง ให้ทยอยใส่ทีละน้อย แล้วก็นวดต่อให้แป้งเนียนเข้ากันดีเลยนะคะ พอเรานวดจนแป้งเนียนเข้ากันดีแล้วก็จะได้สีเหลืองสวยดีแบบนี้เลยค่ะ สีม่วงอัญชันกันต่อเลยนะคะ เตรียมชามผสมใส่แป้งข้าวเหนียวลงไปค่ะ ตามด้วยเกลือ น้ำตาลทรายค่ะ คนให้เข้ากันดีก่อนค่ะ พอเข้ากันดีแล้วให้ทยอยใส่น้ำอัญชันที่เราทำไว้ค่ะ ก็นวดให้แป้งเนียนเข้ากันดีเลยนะคะ พอเรานวดจนแป้งเนียนเข้ากันดีแล้วก็จะได้สีม่วงอัญชันสวยดีแบบนี้ค่ะ พักไว้ก่อนนะคะ แป้งสีขาวธรรมชาตินะคะ เตรียมชามผสมใส่แป้งข้าวเหนียวลงไปค่ะ ตามด้วยเกลือป่น น้ำตาลทราย คนทุกอย่างให้เข้ากันดีค่ะ พอเข้ากันดีแล้ว ทยอยใส่น้ำเปล่า แล้วก็นวดให้แป้งเนียนเข้ากันดีเลยนะคะ พอเรานวดเสร็จเรียบร้อย เนียนเข้ากันดีแล้วก็จะได้แบบนี้เลยนะคะ นำไปห่อไส้ที่เตรียมไว้ได้เลยค่ะ ให้เราเตรียมถาด เทน้ำมันถั่วเหลืองใส่ลงไป แล้วก็ทาให้ทั่วดีเลยค่ะ เราจะเตรียมถาดไว้ใส่ขนมต้มที่เราปั้นห่อแป้งไว้เรียบร้อยแล้วนะคะ แป้งจะได้ไม่ติดถาดค่ะ ไส้ที่เราปั้นไว้แป้งสีสีของเราค่ะ หยิบแป้งขึ้นมาค่ะ ใครจะทำลูกเล็กลูกใหญ่มากน้อยแล้วแต่ตามชอบเลยนะคะ คลึงเป็นลูกกลมๆ คลี่ออกให้บางค่ะ นำไส้วางใส่ลงไป แล้วก็ห่อหุ้มให้มิดดีค่ะ ส่วนเกินบิดออกได้ค่ะ แต่ระวังอย่าให้มีรูรั่วนะคะ คลึงเบาๆ ให้ผิวเรียบเนียนกลมสวยดีแบบนี้ค่ะ วางใส่ถาดที่ทาน้ำมันเตรียมไว้ค่ะ สีเหลืองฟักทอง สีเขียวใบเตยค่ะ แล้วก็สีม่วงอัญชันค่ะ วันนี้แพรวจะทำทั้งหมดสี่สีนะคะ ใครชอบสีอะไรก็ทำปรับได้ตามชอบเลยค่ะ เดี๋ยวแพรวขอตัวปั้นให้เสร็จก่อนนะคะ เดี๋ยวเราค่อยมาทำขั้นตอนต่อไปกันค่ะ พอเราปั้นแป้งห่อไส้เสร็จเรียบร้อยก็จะได้ขนมต้มสีสี สีสวยจากธรรมชาติไม่ได้ใส่สีแม้แต่หยดเดียวเลยนะคะ สีม่วงอัญชันค่ะ สีขาวธรรมชาติ สีเขียวใบเตย สีเหลืองฟักทองค่ะ ต่อไปก็เตรียมมะพร้าวขูดที่จะใช้คลุกขนมต้มของเรานะคะ โรยเกลือใส่ลงไป แล้วก็คลุกเคล้าให้เข้ากันดีเลยค่ะ เวลานำไปคลุกขนมจะได้ออกมันๆ เค็มนิดๆ อร่อยนะคะ ใครทำขายอยากให้เก็บได้นานทั้งวันโดยที่ไม่เน่าไม่เสีย ให้นำไปนึ่ง ให้มะพร้าวสุกก่อนประมาณ ห้าถึงสิบ นาที แต่ถ้าเกิดใครทำทานเอง ทานเลยแป๊บเดียวหมดวันเดียวหมด ไม่ต้องนึ่งมะพร้าวก็ได้ ก็จะได้ความหอมมันอร่อยไปคนละแบบนะคะ ใครชอบนึ่งหรือไม่ชอบนึ่ง ก็เลือกเอาตามชอบได้เลยค่ะ พอคลุกเกลือเสร็จเรียบร้อยก็พักไว้ก่อนนะคะ ต่อไปให้เราตั้งหม้อน้ำใส่ใบเตยเพิ่มความหอมลงไปค่ะ ต้มให้ร้อนให้เดือดให้ความหอมของใบเตยออกมาก่อนนะคะ พอน้ำร้อนน้ำเดือดได้ที่ดีแบบนี้แล้ว ความหอมของใบเตยออกมาแล้วค่ะ ให้เรา ตักใบเตยขึ้นค่ะ แล้วก็ใส่ขนมต้มของเราลงไปต้มได้เลยนะคะ ใครจะต้มสีอะไรก่อนหลังก็ได้ คนสักหน่อยนึงค่ะ จะได้ไม่ติดก้นหม้อ ต้มให้แป้งสุกเหนียวนุ่มได้ที่ดีเลยนะคะ พอแป้งสุกจะลอยขึ้นมาเหนือน้ำแบบนี้ค่ะ พอลอยขึ้นมาเหนือน้ำให้เราต้มต่ออีกประมาณสักสองนาที ให้แป้งสุกเหนียวนุ่มชัวร์ดีเลยนะคะ พอแป้งขนมต้มของเราสุกเหนียวนุ่ม ชัวร์ดีแล้ว ตักขึ้นสะเด็ดน้ำนิดนึง แล้วก็นำไปเทใส่มะพร้าวที่เราคลุกเกลือเตรียมไว้ได้เลยค่ะ น้ำมะพร้าว โรยใส่ไปข้างบนค่ะ ให้มะพร้าวไปเคลือบตัวแป้งขนมต้มของเรานะคะ พอขนมต้มเราคลุกมะพร้าว เสร็จเรียบร้อยแล้วก็จะได้ขนมต้มสีม่วงอัญชัน สีสวยงามน่าซื้อน่าทานสุดๆเลยนะคะ เตรียมมะพร้าวไว้คลุกสีต่อไปค่ะ ก็ใส่สีต่อไปได้เลยค่ะ คนสักหน่อยแล้วก็ต้มต่อให้แป้งสุกเหนียวนุ่มได้ที่ดีเลยค่ะ พอแป้งสุกก็จะลอยขึ้นมาเหนือน้ำแบบนี้เหมือนกันค่ะ แล้วก็ให้ต้มต่ออีกสองนาทีเหมือนเดิมค่ะ ให้แป้งสุกชัวร์ดีเลยนะคะ พอแป้งของเราสุกเหนียวนุ่มชัวร์ได้ที่ดีแล้วก็ตักขึ้น สะเด็ดน้ำก่อนนิดนึง แล้วก็นำไปเทใส่มะพร้าวที่เราคลุกเกลือเตรียมไว้นะคะ นำมะพร้าวมาโรยใส่ลงไปข้างบนค่ะ ขนมต้มสีเหลืองฟักทอง สวยงามน่าซื้อน่าทานก็เสร็จเรียบร้อยแล้วค่ะ แพรจะต้มสองสีพร้อมกันให้ดูนะคะ เติมน้ำลงไปเพิ่มแล้วก็ต้มต่อให้ร้อนดี ใส่ขนม ของเราลงไปต้มเลยค่ะ ช้อนฟองออกก่อนค่ะ คนสักหน่อยนึงจะได้ไม่ติดก้นกระทะนะคะ ต้มต่อให้แป้งสุกเหนียวนุ่มได้ที่ดีเลยค่ะ พอเราต้มจนแป้งลอยขึ้นมาแบบนี้ก็ต้มต่ออีกสองนาทีเหมือนเดิมค่ะ ให้แป้งสุกชัวร์ดีเลยนะคะ ต้มพร้อมกันได้สีสวยดีเหมือนเดิม จะได้ไม่เสียเวลาไม่เปลืองแก๊สค่ะ พอแป้งสุกเหนียวนุ่มชัวร์ดีแล้วก็ปิดเตาได้เลยนะคะ แป้งสวยดีเหมือนเดิม ต้มพร้อมกันได้จะได้ไม่เปลืองแก๊สค่ะ ตักขึ้นพักสะเด็ดน้ำให้ดีก่อน แล้วก็นำไปเทใส่มะพร้าวขูดคลุกเกลือของเราที่เตรียมไว้ได้เลยนะคะ นำมะพร้าวโปะใส่ข้างบน แล้วก็คลุกเคล้าให้เข้ากันดี ให้มะพร้าวเคลือบตัวผิวขนมต้มของเรา ตอนที่แป้งยังร้อนๆจะเหนียวแล้วก็ติดดีนะคะ พอคลุกเสร็จก็จะได้สีเขียวใบเตยแล้วก็สีขาวธรรมชาติสวยดีแบบนี้เลยค่ะ ขนมต้มสีสีของเราก็เสร็จเรียบร้อยพร้อมเสิร์ฟพร้อมทานแล้วค่ะ สีเหลืองฟักทอง สีม่วงอัญชัน สีเขียวใบเตย แล้วก็สีขาวธรรมชาติค่ะ สวยงามน่าซื้อน่าทานทุกสีเลยนะคะ เดี๋ยวเราจะมาชิมดูกันค่ะ อืม ไส้หวานฉ่ำกำลังดี แป้งเหนียวนุ่มมาก มะพร้าวอ่อนไม่แก่ เวลาทานทุกอย่างคู่กันเข้ากันเข้ากันอร่อยสุดๆเลยนะคะ ลองไปทำดูค่ะ ขนมต้มสีสี ใครชอบสีอะไร สามารถทำไปเพิ่มเติมได้เลยนะคะ ตามชอบเลยค่ะ ถ้าชอบก็ฝากกดติดตาม กดไลค์ กดแชร์ กดลูกกระดิ่งเพื่อไม่พลาดคลิปใหม่ๆของแพรวด้วยนะคะ เจอกันใหม่คลิปหน้าค่ะ สวัสดีค่ะ เวลาจะแพ็คขายก็เตรียมกล่องใสแบบนี้ค่ะ วันนี้แพรวใช้กล่อง ที แอล ขีด สี่ เอช นะคะ ให้เราเรียงขนมใส่ลงไปค่ะ ใครจะใส่สีอะไรก่อนหลัง กันแล้วแต่ตามชอบเลยค่ะ แพรวจะใส่สีละสองลูกค่ะ ก็จะได้แบบนี้เลย สี่สี แล้วก็ แม็กให้อยู่ดีแบบนี้ค่ะ ขายกล่องละสามสิบบาทยังได้กำไรนะคะ